มีละ
วันนี้เรามาลอง test เหยื่อ กบกระโดดน้าโหดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ถ่ายนู่นเลย โดนแล้วครับโดนแล้วครับ กบน้าโหดครับโดนแล้วครับ ไม้แรกครับไม้เดียวครับ ไม้แรกไม้เดียวครับ ไม้แรกไม้เดียวครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เกิดแล้วครับ
<laughs> หน้าโหดครับกบหน้าโหด
กบกระโดดน้าโหดนะครับดูครับ ดูครับ ไม้เดียวครับ
ขอชื่อหน่อยครับขอชื่อหน้าโหดหน่อยครับไม่เห็นชื่อครับ
อ๋อนี่ครับ
อือหือ สุดยอดครับกบหน้าโหด
กบน้าโหดนะครับ ไม้เดียว อ้าวแล้วก็หยุด
<laughs>
stop เอ